กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Biz นะคะ ใครสนใจการลงทุนในทองคำนะคะ วันนี้เรามีช่วงชี้ช่องทองคำค่ะ และเราได้รับเกียรติจากคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Classic Gold Futures จำกัดอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ไม่ได้เจอคุณณัฐหลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ มาวันนี้นี่ราคาทองปรากฏว่าเริ่มลงลงทรงๆหรือเปล่า
ค่ะ ก็ทรงๆนะคะ อย่างสัปดาห์ที่แล้วราคาทองก็เคลื่อนไหวประมาณไม่ถึง
ค่ะ
สามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่านักลงทุนก็รอติดตามว่าวันวันนี้นะคะ
ค่ะ
การประชุมเฟดว่าจะมีนโยบายออกมาอย่างไรนะคะ นโยบายทางการเงินของสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้น
อืม
ช่วงนี้ก่อนหน้านี้ราคาทองคำก็เลยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ แล้วก็รอดูว่าคืนนี้นะคะ หลังจากประมาณเวลาบ้านเราประมาณตีหนึ่งนะคะ ก็จะมีการประกาศแล้วก็มีการแถลงออกมาว่าจะยังคงอาจจะยังคงอัตราดอกเบี้ยต่ำอยู่เหมือนเดิมหรือไม่นะคะ หรือว่ามีอะไรออกมาเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตารออยู่ค่ะ
ค่ะ จะมีผลยังไงบ้างนะคะสมมติว่าถ้าเกิดว่านโยบายไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แต่ว่าหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงค่ะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับนโยบายนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คาดว่าอาจจะยังคงเดิมนะคะสำหรับการคงอัตราดอกเบี้ยต่ำถึงปี สองพันสิบสี่ นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนก็คาดหวังไว้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตรงที่นักลงทุนติดตามดูจริงๆ ก็คือทางด้าน คิว อี สาม ว่าจะมีการเปรยออกมาสำหรับ คิว อี สาม หรือไม่นะคะ เพราะว่าตรงนี้ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ปัจจัยที่ทำให้ราคาทองปรับตัวลดลงนะคะ ก็คือทางนายเบนเบเนเก้นะคะ ก็ออกมาพูดว่าอาจจะไม่มี คิว อี สาม หรือว่าเศรษฐกิจสหรัฐเห็นตัวเลขว่าเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดคืนนี้นะคะ มีการพูดอะไรเซอร์ไพรส์ตลาดออกมา หรือว่าอาจจะมีการออกมาเปรยว่าถ้ามีความจำเป็นอาจจะจำเป็นจะต้องใช้ คิว อี สาม หรืออะไร ตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่สนับสนุนราคาทองคำได้ เพราะฉะนั้นคืนนี้นะคะ โอกาสที่ราคาทองจะผันผวนก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็อาจจะติดตามดูค่ะ
ค่ะ อืมเกาะติดอย่างใกล้ชิดใช่ไหมคะคืนนี้
ค่ะ
แสดงว่าเขาต้องรอชัดๆตีหนึ่งแล้วอย่างนี้ตอนนี้ทำยังไงดีก่อน
ค่ะ
<laughs> เพราะมันพอมันเปิดตอนตีหนึ่งปุ๊บเราก็ต้องไปรู้ผลกันตอนเช้าเลยเออนักล่
พรุ่งนี้ใช
ค่ะ
งทุนทำยังไงดีเพราะรู้สึกว่าตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบนั่นราคาล่าสุด
ใช่ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็ให้ดูให้ดีนะคะ แนวรับที่สำคัญก็คือหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ
ค่ะ
เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นจุดที่ถ้าเกิดว่าหลุดลงไปนะคะ ก็นักลงทุนก็อาจจะดูว่าที่แนวรับสำคัญอย่างที่ให้ไว้มาตลอด หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
เหรียญนะคะ ถือว่าเป็นแนวรับทางจิตวิทยานะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสามารถยืนอยู่ก็นักลงทุนระยะกลางระยะยาวเริ่มเข้ามาทยอยสะสมได้นะคะ
น่าเข้าใช่ไหมถ้าหกพันหกต้นๆแบบนี้
พันหก ต้นๆ ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะคะ ถ้าเกิดว่าดูตามเทคนิคแล้วเนี่ย ถือว่าแนวโน้มระยะกลางระยะยาวเนี่ย
ค่ะ
ลากเส้น trend line ถือว่าเป็นเส้นแนวรับของแนวโน้มระยะระยะยาวที่เป็นขาขึ้นอยู่นะคะ ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นจุดที่ถ้ามองกันถ้าตามกรอบของปีนี้นะคะอย่างที่ให้ไว้มาตลอดว่าแนวรับของกรอบปีนี้เนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้า ห้าร้อยห้าสิบ ก็ถ้ามองแล้วเนี่ยจุดระดับ หนึ่งพันหกร้อย ก็เป็นจุดที่น่าเข้ามาสะสมนะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านก็อยากให้ดูที่จุด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า เหรียญก่อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสามารถผ่านที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า เหรียญได้นะคะ ก็อาจจะมา follow buy นะคะ เพราะว่าโอกาสที่ break ตรงนี้ขึ้นไปจะไป test ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด
ค่ะ
เหรียญนี้นะคะ ก็เป็นแนวต้านของสัปดาห์นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้ซื้อขายตามกรอบไปก่อน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามาซื้อหลังจากที่ผ่าน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ไปได้นะคะ ก็อาจจะทำกำไรออกมาก่อนที่ชนแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด เพราะว่าจุดนั้นก็ถือว่าเป็นจุดกดดันแนวต้านอีกจุดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
หลังจากก่อนที่จะไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกนักลงทุนว่าแนวโน้มปัจจัยทางพื้นฐาน
ค่ะ
ก็ถือว่ายังไม่ได้มีประเด็นอะไรที่เป็นประเด็นใหม่ๆที่จะมาผลักดันราคาทองคำให้หวือหวา
เหมือนเขาเล่นของเก่ากันตลอดนะช่วงนี้
<laughs> ยังไม่หวือหวามากนะเพราะว่าอย่างอีกปัจจัยหนึ่งทางสหรัฐอเมริกาก็มีการประชุมคืนนี้นะคะหรือว่าจะเป็นตัวเลขที่จะประกาศ
ค่ะ ค่ะ
จี ดี พี ออกมาวันศุกร์นี้นะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนติดตาม แต่ว่าคาดว่าก็คงจะล้อกันไปกับการประชุมคืนนี้ด้วยนะคะ ตัวเลขที่ออกมา แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งทางด้านยุโรปนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะไปรอติดตามผลประชุมการเลือกตั้งของทาง ฝรั่งเศสแล้วก็เนเธอร์แลนด์นะคะวันวันเออโทษค่ะฝรั่งเศสกับกรีซนะคะวันที่
ค่ะ
หก พฤษภาคมนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่นักลงทุนก็ติดตามดูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเห็นได้ว่าปัจจัยพื้นฐานไม่มีอะไรหวือหวามากนักนะคะ ก็จะมีแค่ค่ำคืนนี้กับอีกอย่างหนึ่งก็คือให้นำปัจจัยทางเทคนิคเข้ามาดูแนวรับแนวต้านที่ควรจะซื้อขายมากกว่าค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเทคนิคยังไม่บอกชัดว่าจะขึ้นหรือจะลง
ค่ะ คือเทคนิคเนี่ยตอนนี้ก็ sideway ในกรอบ แต่ว่าแนวโน้มทิศทางที่ยังเป็นขาลงยังมีมากกว่านะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ดูถ้าเกิดว่าหลุดที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะมารอสะสมกันประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ต้นๆ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าคาดว่า จริงๆรอบแนวโน้มขาลงเนี่ยควรจะอาจจะจบกันในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่นักลงทุนจะต้องติดตามให้ดีนะคะ
อืม
ระยะกลางระยะยาวถ้าเกิดว่าสามารถยืนได้ที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย เหรียญอาจจะทยอยเข้ามาสะสม หรือว่าถ้าเกิดเบรก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ขึ้นไป อาจจะมา follow buy ตรงนั้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เห็นกรอบการลงทุนไปแล้วเนี่ยนะคะทีนี้ถามนิดนึงว่าอย่างช่วงนี้เนี่ยเรามีข่าวว่าค่าเงินบาทเนี่ยกลับเข้ามาที่จะแข็งค่าหรืออ่อนค่าไปด้วยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยจะมีผลอย่างไร
ค่ะ
เพราะว่าบางช่วงเนี่ยช่วงนี้เราก็บอกว่าเงินบาทอาจจะอ่อนค่าไปด้วยคนที่เล่น แล้วก็คิดเป็นเรื่องของเงินบาทไทยเนี่ยนี่จะต้องตัดสินใจยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะก็เงินบาทอ่อนค่าอย่างที่บอกว่าปกติทุกๆหนึ่งสตางค์ของเงินบาทนะคะจะมีผลกับราคาทองคำในประเทศประมาณแปดบาทนะคะเพราะฉะนั้นการอ่อนค่าของเงินบาทตรงนี้ก็ส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศอาจจะไม่ได้ปรับตัวลงไปมากนักเวลาราคาทองคำต่างประเทศปรับตัวลงไปนะคะจะเห็นได้ว่าอย่างวันนี้ราคาทองคำในบ้านเราก็ประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ
อืม
ก็ถ้านักลงทุนสังเกตดีๆนะคะที่ระดับประมาณ สองหมื่นสามพัน ปลายๆหรือ สองหมื่นสี่พัน บาทตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับของราคาทองคำในประเทศนะคะถ้าเกิดนักลงทุนเข้ามาสะสมและทยอยซื้อประมาณ สองหมื่ มื่นสามพัน กว่าบาทช่วงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าก็ยังยืนยืนทรงๆ แม้ว่าราคาทองคำในต่างประเทศจะปรับตัวลดลงมา
ค่ะ
แต่ราคาทองคำในประเทศเนี่ยก็สามารถยืนได้ระดับตรงนี้นะคะ ก็เป็นจุดที่สำหรับนักลงทุนทองคำแท่งน่าเข้ามาสะสม ถ้าเกิดที่อยู่ประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าบาท เพราะว่าอย่างแนวรับที่บอก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเราก็ประเมินเป็นเงินบาทอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทตรงนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับการลงทุนในทองคำนะคะ
อืม
ถ้าเกิดถามว่าเทียบกับปีที่แล้วในช่วงระยะเวลาแบบนี้การเคลื่อนไหวของราคาทองนี้มันเป็นเหมือนเหมือนกันไหมคะ
ค่ะ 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 ก็ถ้าเกิดเทียบกับปีที่แล้วนะคะ อย่างอย่างไตรมาสสองไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วจะเห็นได้ชัดนะคะ ว่าราคาทองคำเนี่ยผันผวนค่อนข้างมากนะคะหลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปเร็วมากภายในระยะเวลาไม่ถึงสองเดือน
อืม
เจ็ดสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปรับขึ้นไปประมาณ สี่ร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ตรงนั้นเนี่ยหลังจากนั้นราคาทองคำก็ขึ้นไหวประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันเลยทีเดียว ก็ผันผวน
ค่ะ
สามสิบ เหรียญ หนึ่งร้อย เหรียญเป็นเรื่องธรรมดาในปีที่แล้วนะคะ แต่ว่ามาดูกันปีนี้นะคะ ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวต่อวันประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ
อืม
ก็ถือว่ามีแค่สองวันต่อต่อทั้งสี่เดือนที่ผ่านมาที่ผันผวนเกือบ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ยังคงเคลื่อนไหวเรียกได้ว่าไซด์เวย์จะต่างกับปีที่แล้วที่ขาขึ้นก็ขาขึ้นชัดเจนขาลงก็ขาลงชัดเจนจะเล่นง่ายกว่านะคะแต่ปีนี้เนี่ยก็แนะนำนักลงทุนซื้อขายระยะสั้นไปก่อนตามกรอบอย่างที่บอกไว้เพราะว่าส่วนใหญ่ราคาทองคำพอลงมาชนแนวรับก็ดีขึ้นไปนะคะชนแนวต้านก็มีการขายทำกำไรลงมาค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะดูเหมือนว่าทองคำเวลาหวือหวาเนี่ยนักลงทุนทองคำในตลาด Gold Futures จะค่อนข้างชอบ
ค่ะ
มันนิ่งๆแบบนี้ตอนนี้ความเคลื่อนไหวในตลาด Gold Futures เป็นยังไงคะ
ก็ในตลาด Gold Futures ก็ถือว่ามีปริมาณการซื้อขายเบาบางลงนะคะเทียบกับปีที่แล้วที่ช่วงที่ประมาณเดือนเก้านะคะที่ขึ้นไปถึงประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เก้าหมื่น สัญญาต่อวันนะคะ
อืม
ตอนนี้ปริมาณการซื้อขาย Gold Futures ก็ประมาณ หมื่น กว่าสัญญาเท่านั้นนะคะ
ลดลงเก้าเท่า
ลดลงเยอะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเดือนนั้นเฉลี่ยขึ้นไปถึงประมาณ
ค่ะ
สี่หมื่น สัญญาต่อวันนะคะ
อืม
ก็ถือว่าปริมาณการซื้อขายลดลงรวมทั้ง margin ที่เรียกเพิ่มนะคะหลังจากที่ทองคำมีความผันผวนมากขึ้นเพราะฉะนั้นหลักประกันของตลาดก็มีการเรียกเก็บมากขึ้นนะคะแต่ว่าเป็นข่าวดีของนักลงทุนนะคะวันที่สามสิบที่จะถึงนี้นะคะก็วันจันทร์หน้านะคะก็จะมีการปรับลดตัวหลักประกันเบื้องต้นลงมานะคะจาก
ค่ะ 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 อืม
ตัวห้าสิบบาทประมาณเจ็ดหมื่นหกพัน
ค่ะ
สัญญาเอ้ย เจ็ดหมื่นหกพัน
หกพันบาทค่ะ
บาทค่ะแล้วก็ตัวสิบบาทประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะคะก็มีการปรับลดลงมา
ค่ะก็จะพูดง่ายๆว่าเวลาเราเข้าไปซื้อในแต่ละสัญญาจะใช้เงิน
ค่ะ
ค่ะ
ลดลงในการซื้อ
ใช่ก็เงินเริ่มต้นอาจจะแทนที่สัญญาห้าสิบบาทจะใช้ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทก็ใช้ไม่ไม่ถึง
ค่ะ
เจ็ดหมื่น บาทแล้วค่ะ
โอ้ ค่ะก็น่าจะเป็นการประหยัดเงินในกระเป๋าเหมือนกันแต่ก็ตามเรื่องของความเสี่ยงยังคงมียังต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดอย่างคืนนี้ตีหนึ่งส่วนใหญ่ตลาดเขามีการ
ค่ะ ใช่
ไม่นอน
เขามีการแบบว่าทำนายกันไหมคะว่าเขาเก็งกันไหมว่าน่าจะออกมาในรูปแบบไหนเท่าที่
ค่ะ
คือคือคาดว่าอย่างอย่างอัตราดอกเบี้ยก็อย่างที่บอกว่าก็คาดว่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยต่ำถึงปี
ทราบ
สองพันสิบสี่ อย่างที่เคยพูดไว้
ถ้าคงต่ำจะมีอะไรเกิดขึ้นกับทองไหม
อ่ะตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นอะไรที่รู้อยู่แล้วนะคะแล้วก็
อ๋อก็ไม่เสี่ยงมาก
ประกาศกันมานานแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมีการ
ค่ะ
ทางด้าน คิว อี มากกว่านะคะ ว่านักลงทุนก็จะมาเก็งกับข่าวตรงนี้มากกว่าว่าถ้าเกิดว่ามีการเปรยถึง
ค่ะ
คิว อี สาม จะมีการใช้มาตรการหรือมาตรการอะไรที่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ตรงนี้แหละจะเป็นตรงที่นักลงทุนอาจจะเก็งว่าอาจจะเกิด คิว อี สาม เพราะฉะนั้นจะเป็นตัวที่สนับสนุนราคาทองคำขึ้นไปได้ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าใครสนใจข่าวสารก็รอตีหนึ่งนะอย่าเพิ่งรีบหลับกัน
ค่ะ
<laughs> นะคะ ส่วน